สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ จากนี้ไป 7 วันชาวธาตุลม ราศีตุลราศีกุม และราศีมิถุนกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ หมอแจนได้ตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงไพ่ไว้ให้ชาวธาตุลมแล้วนะคะไพ่พระพิฆเนศ3ใบนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะในจากนี้ไป 7 วัน ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ ไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณ บางครั้ง energy พลังงานของไพ่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน 7 วัน มันอาจจะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่หมอแจนจะเปิดด้านหลังนะคะเพื่อนๆนะคะช่วงนี้นะจากนี้ไป 7 วันนะคะ คุณจะมีการเดินทางนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการคิดวางแผนที่จะไปไหนนะคะ ในสถานที่ธรรมชาติ สวยๆ งามๆ ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ วางแผนนะคะ เรื่อง สิ่งที่คุณจะมุ่งมั่นหรือขับเคลื่อนไปข้างหน้า มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของชาวธาตุลม หรือคุณกำลังจะวางแผนว่า กำลังจะเริ่มต้นนะคะ ชีวิตความรักใหม่ก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมเช่น คุณจะ ทำตามความต้องการของตัวของคุณเองนะ คุณจะคิดว่าโอเค คนแบบไหนที่จะเข้ากันกับคุณนะคะ ซึ่งนะหมายถึงว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง หรือคุณกำลังจะได้รับโอกาสก็ได้นะคะ ที่ใครสักคนหนึ่ง จะมาเริ่มต้นพูดคุยนะคะ และค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่อาจจะมีระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคหรือตัวที่เป็นตัวแปรในสถานการณ์นี้ หมายถึงว่าบางครั้งถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ ต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น จากนี้ไป 7 วันนะ บางคนจะเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไปสถานที่มันผ่อนคลายสวยๆงามๆ แล้วก็คุณคิดในมุมมองใหม่ว่าสิ่งใดที่เราต้องการนะคะ อาจจะเป็นงานที่เราชอบ เราอยากจะเริ่มต้นทำและให้มันแบบว่า เป็นในสไตล์ที่แบบว่า เราไม่ได้เน้นเรื่องเงินมาก เราเน้นสิ่งที่ก่อเกิดมันทำให้เป็นความสุขนะคะเพื่อนๆ มันเป็น energy สถานการณ์ที่เราจะขับเคลื่อนด้วยความสุขนะคะ และเราจะคบใครที่มันเหมือนเรางานที่เข้ากับเรานะคะ ไปสถานที่ที่เป็นแบบธรรมชาติ ไปเป็นสถานที่ที่เป็นแบบว่าที่สวยงามอะไรแบบนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะเพื่อนๆนะ อย่างเช่นถ้าเราจะมีแฟนเนี่ย <coughs> แฟนเราอ่ะก็จะต้องเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายเรานะ อย่างเช่นถ้าแฟนเป็นคนปฏิบัติธรรม เขาก็ต้องเป็นคนปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ชอบอยู่ในความเงียบนะ ความนิ่ง ความสงบ หรือถ้าเราเป็นคนที่ ชอบอยู่ในเมือง ชอบของแบรนด์เนมหรือชอบอะไรแบบนี้นะคะของสวยงามอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องเป็นคนคล้ายๆกันกับเรา สิ่งที่คุณคิดนะคะในการดำเนินชีวิตของคุณน่ะมันเหมือนว่าโอเคเรารู้แล้วแหละว่าเราอะเข้าใจตัวเราเองมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้มากกว่านะคะมันเป็นความคิดที่เริ่มเปลี่ยนนะคะความคิดที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะเพื่อ รู้สึกว่าเวลาที่เราคบใครสักคนหนึ่งมันจะมี energy ที่ขัดแย้งอะค่ะนึกออกไหมบางทีแบบ เราชอบเขาแต่ไลฟ์สไตล์อะไปกันไม่ได้นะมีอุปสรรคปัญหาระหว่างทางระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจากนี้ไปอะนะคุณจะเปลี่ยนใหม่นะจะเรียนรู้หรือจะเริ่มต้นใหม่ว่าโอเคนะคุณจะดูให้ลึกอะว่าเข้ากันได้ไหมนะคะมันเป็นในแนวโน้มหรือแนวทางเดียวกันไหมนะคะ แต่แน่นอนแหละชาวธาตุลมช่วงนี้คุณจะรู้สึกสบายใจถ้าใครคนไหนที่เดินออกจากความรักความสัมพันธ์นะคะเช่น เราเหนื่อยและเราไม่พยายามมีคู่แข่ง มีคนที่ขัดขวางความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะชาวธาตุลมคุณก็จะ move on ได้สำเร็จนะคะคือคุณ จะมุ่งโฟกัสตัวตนของคุณไปข้างหน้านะคะก็คือ อนุญาตให้ตนเองมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีความรัก นะ พยายาม healing เยียวยาจิตใจนะไพ่มันออกมานะคะไพ่ tarot นะ healing หรือเยียวยาจิตใจเป็นอิสระนะคะจิตวิญญาณมีการทำอะไรใหม่ๆแน่นอนมีการออกเดินทางหรือถ้าคุณไม่ได้เดินทางคือคุณ จำเขาเรียกว่าการจัดเรียงลำดับความสำคัญหรือป้องกันขอบเขตนะคะตัวของคุณเองอ่ะเพื่อไม่ให้คนอื่นมาล้ำเส้นคุณนะคะนึกออกไหมล้ำเส้นเช่นความใจดีของตัวคุณเองหรือเอาผลประโยชน์ในตัวตนของคุณนะคุณจะปล่อยจิตวิญญาณของคุณจะไม่รอใครบางคนจะไม่ให้ใครบางคนมาฉุดรั้งความสำเร็จหรือการประสบความสำเร็จหรือคุณจะทำในสิ่งที่ตนเองรักนะคะมันเป็นไพ่ พลังงานแบบนี้แต่มันมีแนวโน้ม energy ที่เป็นแบบนี้นะคะชาวธาตุลมคือ <coughs> ใครที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาแล้วคุณอยาก move on ไปมันมีพลังงานแบบนี้นะคะว่าคนคนนี้ก็อยากจะพยายามอะนะคะอยากพยายามแบบว่าเริ่มต้นใหม่นะขอคืนดีขอโอกาสปรับความเข้าใจอะไรประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมนะ คะความเปลี่ยนแปลงอะกำลังจะเกิดขึ้น ไพ่ Temperance นะคะราศีกุมราศีธนูออกมานะ ทีนี้ถ้าใครที่เป็นโสดนะคะหมอบอกเลยเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะคือจะมีคนเข้ามาขอโอกาส นะหมอไม่แน่ใจนะว่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคนที่เข้ามาขอโอกาสนั้นมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองไหมนะคะการเริ่มต้นใหม่ๆดีกว่านะคะ หมอขอพูดว่าการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ความคิดใหม่ของเรานะจุดประสงค์ใหม่นะความสัมพันธ์ใหม่รูปแบบใหม่ที่เราจะวางแผนหรือวางแผนในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตมากกว่า เราอยากจะเรียนรู้หรือเราจะไม่รู้สึกว่า จำกัดขอบเขตอะไรบางอย่างเราจะปล่อยความรู้สึกหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะพลังงานของเราเนี่ยให้มันเป็นอิสระเราเยียวยา healing เป็นอิสระให้มันดูแบบเบาสบายอะนะ บางคนมี energy ที่กำลังจะเดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำหรืออะไรแบบนี้ก็ได้อยากเรียนรู้หรือทดลองสิ่งใหม่ให้มันแบบว่า ตอบโจทย์ตามใจหรือตามความรู้สึกของเรานะคะบางคนคุณจะไม่ได้ไปสถานที่เดิมแล้วมันเป็นการเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนอะไรใหม่ๆที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือความสุขความเป็นธรรมชาติหรือความเป็นแบบสบายๆหรือเป็นความหรูหรา luxury ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองที่จะเป็นผู้กำหนดนะคะชาวธาตุลม มีการเริ่มอะไรใหม่ๆจริงๆด้วยนะคะ หนึ่งบางคนใครนะคะถ้าคุณคิดว่าอยากจะเปิดบริษัทใหม่นะ มีการเซ็นเอกสารสัญญาหรือใครบางคนอยากจะซื้อรถใหม่ก็คือทำไฟแนนซ์ยื่นไฟแนนซ์ยื่นเอกสารสัญญานะคะมันมี energy ที่ใหม่ๆบางคนถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า อยากจะเปิดโอกาสให้ตนเองเจออะไรใหม่ๆนะเพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นดีนะคะตอนนี้นะ <coughs> พลังงานราศีตุลมาคือการตัดสินใจที่เราอ่ะบอกกับตัวเองใหม่ว่าเราอยากจะมีครอบครัวแบบอยากเจอคนที่มาชัดเจนคอมมิตเมนต์กับเราเราจะไม่คบใครที่มันดูแตกต่างที่มันดูแบบมันเหนื่อยที่มันดูแบบต้องพยายามหรือแบบไม่เข้ากันกับเราอ่ะคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากๆตอนนี้นะคะคือแบบว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วนะคะชาวธาตุลมตอนนี้สิ่งใหม่จะเข้ามาในชีวิตคุณไม่รู้นะคะบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวดีข่าวใหม่เช่น ญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ที่คลอดลูกแล้วมีลูกอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะหรือความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะก่อเกิดสิ่งใหม่ก็เป็นไปได้หรือใครบางคนมีโอกาสโชคดีเจอคนคนนั้นหรือมันมีพลังงานที่ 1% นะคือคุณจะได้แต่งงาน นะมันมีโอกาสที่แบบ จะได้แต่งงานพร้อมกับมีลูกหมอไม่รู้นะคะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีใครคบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้แต่งงานภายใน7วันนี้หรอกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าก็คือเอาง่ายๆคือท้องแล้วก็แต่งงานแล้วก็ต้องจดทะเบียนอะไรแบบนี้ก็ต้องแต่งงานนะคะแบบนี้มันเป็น energy ที่ควบแบบนี้แต่พลังงานนี้ไม่ได้เกิดทุกคนมันอาจจะมีแค่ 1% คือแบบว่าโอเค เราท้องขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะหมอไม่รู้ว่าเป็นคนที่มาฟังหรือเป็นคนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่ามี energy นี้หมอก็บอกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คบใครเราไม่ได้อะไรกับใครหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะท้องหรือจะแต่งงานถูกไหมคะเพราะว่าข้อความนี้ก็ไม่ใช่ของคุณนะชาวธาตุลมนึกออกไหมคะรับแต่ข้อความข่าวสารที่มันสะท้อนถึงคุณนะคะโอเคนะเพื่อนๆนะคะ เอาละนะคะเอาง่ายๆแหละมันมีโอกาสเจอใครใหม่ๆแต่เราต้องออกไปนอกสถานที่หรือการเคลื่อนย้ายหรือการเดินทางเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่แต่ในบ้านหรือแบบว่าอยู่แต่ที่เก่าที่เดิมนะคล้ายๆแบบนี้มากกว่านะไม่แน่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า ไม่เอาและไม่อยากไปต่อนะคะอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่เข้ากลับมาเคลียร์หรือขอโอกาสให้ความชัดเจนและคุณก็ได้ความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะชาวธาตุลมหมอไม่รู้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลคุณฟังแล้วคุณก็เอาไปกระทบหรือเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณหรือคนของคุณแล้วกันนะคะว่ามันอยู่สถานการณ์ไหนนะบางคนคุณรู้สึกว่ายังหาทางออกอะไรไม่เจอมันแบบ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยมันจะมีความหวังไหมที่จะพัฒนาจากเพื่อนไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกคิดวนเวียนไปวนเวียนมา คนคนนี้ก็อยู่ไกลคุณมันมี energy พลังงานนี้ขึ้นมาด้วย นะติดต่อร่วมงานกันนะติดต่อสื่อสารผ่านงานและตอนนี้สถานการณ์ชาวธาตุลมบางคนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินหรือชาวธาตุไฟก็ได้แต่ตอนนี้คนของคุณนะคะอาจจะไปโฟกัสงานยุ่งมากไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนคุณอะรอคอยเขาที่จะพูดคุยหรือที่จะติดต่อสื่อสารที่จะปรับความเข้าใจและคุณอะก็พยายามแบบ ทำเหมือนว่าโอเคนะฉันก็งานยุ่งถ้าคุณงานยุ่งก็โอเคไม่เป็นไรนะคะความรักความสัมพันธ์น่ะมันยังแบบไม่สามารถพัฒนาได้ในช่วงนี้นะถ้าคนที่กำลังแบบว่าไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเพราะคุณทั้งคู่ก็คิดเหมือนกันว่าต่างคนต่างไปมุ่งโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของตัวเองรักตัวเองก่อนนะคะและบางทีคุณก็อาจจะคิดว่าคนคนนี้เงียบไปนะคะเงียบไปหายไป หรือนะคุณยังไม่สามารถให้ความจริงจังให้ความชัดเจนกับคนคนนั้นได้อะไรแบบนี้นะหรือคนคนนั้นก็ยังไม่ได้อยากจะโฟกัสความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคนผู้ชายของคุณยังไม่ให้สถานการณ์แบบนี้กับคุณนะคะนึกออกไหมเขายังไม่สามารถให้ความชัดเจนความจริงจังจริงใจคือมันเป็น energy ที่ต้องการคบพูดคุยแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบความสัมพันธ์ที่จะเป็นแบบช้าๆนะคะไม่ได้เป็นแบบอะไรที่รวดเร็ว นะมันก็เลยขึ้นในทำนองว่าคนคนนั้นน่ะรู้หรือสัญชาตญาณเขารู้อยู่แล้วนะคะเช่นคุณผู้ชายที่เป็นธาตุลมนะคลิปนี้นะก็คือถ้าเกิดว่าเขาเงียบไปหรือคุณเงียบเนี่ยสัญชาตญาณผู้หญิงคนของคุณน่ะนะคะก็คิดว่าคุณน่ะยังไม่สามารถให้ความจริงจังชัดเจนหรือคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณเองตัวเขาก็ไปโฟกัสงานเงินเองถ้าคุณยังไม่จริงจังจริงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อสัญชาตญาณของเขาว่านะวันหนึ่งนะคะคงจะมีถ้าเกิดว่าเขาอะถอยหลังนะคะเหมือนเขาแบบโอเคไม่ได้คาดหวังแล้วนะมันเหมือนว่าเขาก็แบบพักยอมออกไปอะเหมือนยอมถอยทัพออกไปอะนะว่าโอเคถ้าคุณน่ะไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักหรือไม่ได้จริงจังไม่ได้ชัดเจนหรืออะไรแบบนี้นะคะถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะผู้ชายผู้หญิงคุณไปฟังแล้วคุณไปสลับให้มันเข้ากับสถานการณ์ของคุณเอาแล้วกันนะคะคือเอาง่ายๆแหละนะสถานการณ์นี้ ตัวคุณหรือคนของคุณก็ได้นะคะที่มันไม่พอใจอะนะคะมันมีคือเอาง่ายๆอะถ้าจะบอกว่ารู้สึกรักรู้สึกโรแมนติกหรือรู้สึกชอบกันไหมใช่แต่มันก็มีอีโก้ทั้งคู่อะค่ะตอนนี้เหมือนว่าโอเคนะฉันก็ยุ่งเหมือนกันฉันก็ยุ่งฉันก็ไม่ว่างฉันก็ทำงานของฉันคุณก็พยายามบอกนะคะแบบว่าบอกกับตัวเองแบบนี้โดยที่แบบอยากจะง้อเขาก็ไม่ง้อเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันไม่ดีหรือพลังงานอาจจะสลับกันว่าเขาก็เลยคิดว่าโอเคถ้าคุณไม่ให้ความจริงจังชัดเจนฉันก็นะคะเดินออกไปจากตรงนี้ดีกว่านะคะไปหาความรักหรือเปิดโอกาสใหม่ให้ตัวเองพลังงานเดอะเดทขึ้นมานะคะมันเหมือนมีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนจบเห็นไหมคะชาวธาตุลมมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่คุณคิดถึงสิ่งที่ดีอยู่ข้างหน้าใครบางคน move on และจบเพราะว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมันเขาไม่ลงทุนในความรักความสัมพันธ์เขาไม่จริงจังเขาไม่ให้ความชัดเจนคุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอ่ะคุณก็เลยนะคะบางคนอาจจะเดินทางกลับไปครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของคุณที่คุณเคยเกิดบ้านเกิดของคุณมาตุภูมิเดิมของคุณไปเจอครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องมันก็ทำให้คุณรู้สึกโอเค fulfill ชีวิตมีความสุขนะคะเป็น energy ที่แบบธรรมชาติอะไรแบบนี้สไตล์นี้นะคล้ายๆเหมือนว่าจะบอกว่าไปพักใจพักกายไป healing เยียวยาจิตใจให้10ดาบ10ถ้วยเนี่ยนะคะคือแบบว่าเราจบจากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งแล้วและเราก็ไปสถานที่อื่นเพื่อทำให้เราตัวเองให้เรามีความสุขนะมีการดื่มกินข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะอันนี้หมอบอกเลยนะคะนะคุณบอกว่าโอเคฉันอะอยู่ได้นะชาวธาตุลมคุณบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณ เป็นคนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือจะเป็นคนที่เป็นคนกระทำเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองคุณบอกว่าโอเคคุณก็อยู่ได้นะไม่ตายอะไรแบบนี้นะ เนี่ยนะหรือคนของคุณก็ได้นะบอกว่าโอเคถ้าคุณไม่จริงจังไม่จริงใจเขาก็อยู่ได้เขาไม่ตายนะคะเนี่ย9ถ้วย3ดาบเนี่ยนะต่างคนต่างคิดแบบนี้ว่าโอเค ก็คือถ้าไม่ให้ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนว่าต่างคนต่างที่อยากจะต้องการสิ่งที่ตัวเองเป็นตอนนี้ไม่ได้หันหน้าเข้าพูดคุยกันนะใน7วันนี้นะคะ สมมุติว่าคุณกำลังอยากได้ความชัดเจนจากใครสักคนหนึ่งหรือเป็นคนของคุณเนี่ยคนคนนั้นก็ยังไม่ง้อคุณและคุณก็ยังไม่ง้อคนคนนั้นนะคะ energy 7วันนี้นะชาวธาตุลมนะจ๊ะ มีลักษณะแบบว่าโอเคถ้าคุณไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าทำเหมือนเก่งอะทำเหมือนเก่งว่าโอเคเขาก็ไม่มีเวลาว่างหรอกก็มัวทำงานหาเงินเหมือนกันแหละนะคะแต่ในความเป็นจริงอะเขาก็เสียใจนะเสียใจว่าเนี่ยทำไมคุณถึงไม่ง้อหรือไม่เคซี่เขาเนี่ยนะทำไมทิ้งเขาไปหรือไม่สนใจใยดีนะไปสนใจกับชีวิตหรือวิถีชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนประมาณนี้เหมือนทำเป็นเก่งอะแต่ก็เสียใจแหละที่แบบว่า ไม่สามารถที่แบบว่าให้คุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากได้ความรู้สึกหรือการที่ดูแลที่คุณเคยทำสิ่งนั้นให้เขาอ่ะนะคะนึกออกไหมมันก็เป็นการเสียใจเหมือนกันแหละว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าอยากจะเลิกก็เลิกไปเถอะเขาก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณ มันเป็นสไตล์เนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย นะคะไม่รู้ว่าพลังงานสลับคุณไปสลับกันเอาเองนะคะหมอจะอ่านตามไพ่นะเพื่อนๆนะคะว่าโอเคเขาก็ไม่ได้เสียใจหรอกเนี่ยถึงไม่มีคุณอยู่เขาก็อยู่ได้มีคนอื่นเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมายไก่กองเขาเลือกได้อ่ะ นะบางอันนี้บางทีมันอาจจะเป็นพลังงานของผู้ชายบางคนที่เป็นชาวธาตุลมก็ได้ว่าโอเคอยู่ได้ไม่ตายไม่มีแกมาสนใจเหมือนเดิมก็ไม่ตายหรอกมีคนต้องการเขาเยอะแยะแต่ในความเป็นจริงนะเสียใจเนี่ย Tower เห็นไหมคะ Tower หัวกลับไม่อยากให้คนคนนั้นหายไปไม่อยากให้คนคนนั้นทิ้งไปหรือไม่อยากให้คนคนนั้นน่ะไปเริ่มต้นชีวิตแบบอยู่ด้วยตัวเองมีความสุขและไม่สนใจใยดีเราอะไรเงี้ยนะผู้ชายของคุณคิดแบบนี้นะผู้หญิงชาวธาตุลมฟังไว้นะคะเนี่ยนะอีโก้เขานะเขาแบบอีโก้ของเขาบอกว่า ไม่สนใจอยากไปก็ไปแต่ในความเป็นจริงที่ไพ่บอกนะอยากจะให้คุณโทรหาอยากจะให้คุณติดต่อสื่อสารเอาง่ายๆเขาอยากให้คุณกลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแต่ไม่ทำอะไรนะคุณต้องเป็นคนกลับมาเองคุณต้องเป็นคนกระเสือกกระสนมาเองเขาไม่สนใจนะคุณต้องเป็นคนโทรหาเขาเองคุณต้องเป็นคนที่ส่งข้อความหาเขาเองอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนคุณอยากได้เขามากๆไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวธาตุลมทำกับคนอื่นหรือคนอื่นทำกับคุณหมอไม่รู้หมอจะอ่านตามไพ่โอเคไหมเพื่อนๆนะ แบบว่าอีโก้เขาอะไม่อยากให้คุณเลิกจากเขาไม่อยากให้คุณทิ้งเขาอยากให้คุณกลับมาเคซี่เขารักเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เขาไปง้อคุณเหรอเขาไม่ทำนะ นะคะแต่ไม่แน่นะผู้หญิงชาวธาตุลมเนี่ยที่ฟังคลิปนี้นะมันอาจจะสะท้อนแบบชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำชาวธาตุลมหรือชาวธาตุไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณมาฟังคลิปนี้ที่เป็นคนส่องพลังงานเนี้ยนะคะมันเป็นของคุณและคนของคุณนะคิดสิ่งนี้โอเคป่ะนะคะเพราะส่วนใหญ่นะคนที่มาฟังคลิปอ่ะเป็นคนที่โดนกระทำนะส่วนใหญ่ที่หมอรู้สึกนะไม่ใช่เป็นคนที่คุณอ่ะเป็นคนกระทำคนอื่นแล้วคุณก็จะมาล่องลอยวนเวียนในช่อง YouTube ช่องที่เป็นแบบไพ่ tarot ไพ่ยิปซีสำหรับคนที่จะมาดูว่าเขาคิดยังไงกับเราอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะเกิน 98% นะหมอว่าคุณเป็นคนที่โดนคนคนนี้กระทำนะและคุณก็กำลังจะทำกับคนคนนี้ว่าฉันไม่สนใจแล้วฉันมาทำงานของฉันฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยหรูที่สดใสและฉันจะมีความสุขและฉันจะหาคนที่เข้ากับฉันให้ได้นะที่สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นหรือคิดในความคิดของคุณคุณคิดว่าจะให้ฉันกลับไปเลยฉันไปง้อแกฉันไม่ทำสิ่งนั้นแล้วนะเพราะสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ให้ความสุขฉันมันคือมันเหมือนจะบอกว่ายังไงอ่ะมันเหมือนเราหลงอะไรใครไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วเรารู้สึกแบบตื่นขึ้นมาไงแบบ อะไรเอาง่ายๆอาจจะพูดแบบว่าเมฆดำมันเคลื่อนมาบังตาเราไว้ไงเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปชั่วคู่ชั่วยามแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณดึงพลังงานมาเนี่ยนะคุณรู้แล้วว่าสิ่งนั้นอ่ะไม่คู่ควรกับคุณเลยบอกไม่รู้นะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นควรจะพูดให้ชาวธาตุลมฟังหรือคนของชาวธาตุลมนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนกระทำเก็ตไหมคะ ถ้าพลังงาน คุณเป็นคนโดนกระทำเนี่ยตอนนี้คุณอะไม่ได้สนใจคือคุณจะออกไปหาอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ The Sun มาแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราจะเจอใครคนใหม่หรือเราอาจจะถูกใจใครคนใหม่ ที่คนคนนั้นมามอบความรักให้เรานะคะ คุณเอาความรักความรู้สึกหรือความห่วงใยมาอยู่ที่ตัวคุณคุณไม่โทรหาคนคนนี้หรอกคุณไม่ง้อนะถ้าคุณเดินออกมาแล้วคุณ move on เลยคุณไม่ง้อนะหมอบอกเลยนะคุณตัดสินใจบล็อกพลังงานหรือบล็อก energy หรือพลังงานที่ทำให้คน คือแบบเอาง่ายๆคุณกากบาทคนนี้ทิ้งอ่ะกาทิ้งเลยกาหัวทิ้งอ่ะสมมุติว่าเราโดนทิ้งก็จริงนะเขาไม่รับรักเราก็จริงนะเพื่อนๆอันนี้เราต้องยอมรับสถานการณ์ว่าถ้าเราเดินออกมาเขาไม่เลือกเราเขาไม่ชัดเจนเรายอมรับตรงนั้นแต่เรากากบาทหัวคนนี้ทิ้งเลยนะคะเราไม่เอาเราพูดกับเราชัดเจนนะ คุณพูดกับตัวเองชัดเจนว่าฉันไม่เอาคนคนนี้แน่นอนถึงแม้จะกลับมาง้อหรือยังไงก็แล้วฉันไม่เอามันหรอก คือแบบคุณไฟมันเลยอะไฟกากบาทขึ้นอะนะคะและคุณอะนะจะรักตัวเองและคุณอะก็จะมองเห็นคุณค่าตัวเองตอนนี้คุณอะไม่มี passion กับคนนั้นแล้วนะคะและคุณอะไม่ได้คิดว่าคนนั้นอะมีค่าพอสำหรับคุณถ้าคนที่คุณแบบว่าเดินออกมานะแบบไม่ชัดเจนกับฉันหรอได้คนอย่างฉันน่ะหาคนใหม่ก็ได้นะคะเนี่ยคุณคิดแบบเนี้ยนะคนนั้นน่ะไม่มีค่าพอสำหรับฉันที่ฉันจะแบบว่าย้อนกลับไปหรือแบบว่าไม่ได้อยากจะง้อฉันอยากจะถ้าฉันจะให้ฉันกลับไปเองนะฉันไม่กลับหรอกคนอย่างฉันมีทางเลือกเยอะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะชาวธาตุลมฟังไว้นะคะ เขาบอกว่าวันเวลาจะช่วยทำให้เราอะนะคะดีขึ้นไม่ว่าเราจะเดินออกจากใครมาหรือว่าเรากำลังรอคอยอะไรการเดินทางจะช่วยเยียวยาจิตใจนะวันนี้7วันนี้นะคะ ไม่ต้องรู้สึกเศร้าหรือเหงาหรืออะไรแบบนี้หรือว่าด้อยค่านะชาวธาตุลมอันนี้หมอบอกให้ฟังนะคะดึงพลังงานคือง่ายๆตอนนี้คุณดึงพลังงานการควบคุมสถานการณ์ของคุณอะใจคุณความรู้สึกคุณอะคุณกลับมาควบคุมแล้ว คุณจะเอาคนที่ นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะตามจุดประสงค์เป้าหมายอะที่คุณคิดไว้ว่าฉันอยากได้คนที่มาดูแลและแต่งงานนะคะแล้วก็ให้เกียรติยกย่องตอนนี้คุณมี energy แบบนี้นะคือแบบว่ามั่นใจในตัวเองและฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เปิดโอกาสให้คนใหม่คนเก่าที่มันไม่ตอบโจทย์ที่แบบว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเราไม่ได้สนใจไม่เห็นค่าเราด้อยค่าเรานะหรือทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าโดนทอดทิ้งเหน็บหนาวอยู่กลางทางอ่ะทิ้งอยู่กลางทางโดยที่แบบบางคนนะไม่แชทไม่ติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกเอาพลังงานของตัวคุณเองอ่ะดึงออกมาเองโดยที่ไม่ได้มีการเคลียร์อะไรเลยนะไม่มีการเคลียร์นะไม่มีการเคลียร์ว่าโอเคนะเราจะเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยคุณไม่ได้พูดไม่ได้บอก นะตอนนี้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองว่าฉันจะไม่เหงา ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวฉันดีขึ้นและฉันจะไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วเลยบางคนตอนนี้คุณเจอคนใหม่แล้วนะชาวธาตุลมคือแบบปุ๊บปั๊บตัดคนเก่าทิ้งคุณมีคนใหม่เลยเนี่ยตัดสินใจชัดเจนเลยตัดสินใจชัดเจนบอกว่าบางคนนะเจอแบบ เจอในลักษณะที่แบบน่าจะ เสียเงินเสียทองหรือเปล่าหมอไม่รู้นะอันนี้มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาอาจจะมีบางคนหรือบางพลังงานก็ได้ที่แบบว่า เอ้ยเราเสียโอกาสเสียเงินอะไรเนี้ยหลายอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยเราเสียผลประโยชน์ของเราอะที่เขาเอาไปอะนะคุณคิดว่าโอเคไม่เป็นไรหลุดพ้นจากวิบากกรรมคนเนี้ยที่ทำให้เราเศร้าเสียใจคุณอยากจะหลุดพ้นจากเวรกรรมคนคนนี้แหละสิ่งที่คุณคิดนะแบบไปซะได้ก็ดีนะคะ6เหรียญคุณบอกโอเคคุณให้อภัยสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ไปหรือแสดงออกความรู้สึกให้ไปอย่างเงี้ยให้แล้วไม่ได้รับไม่เท่าเทียมกันอ่ะให้อภัยให้อโหสิกรรมนะคะคุณให้อภัยมันเป็นไพ่ของการเดินจากไปจริงๆนะตัดสินใจ ไปไม่เอาแล้วนะชาวธาตุลมนะคะแบบเจ็บปวดเกินนะตอนนี้คุณคิดว่า ตัวฉันเองนะ1ไม้เท้า ราชินีไม้กับ9เหรียญ ฉันก็เป็นคนมีเสน่ห์เราควบคุมอารมณ์ฟีลลิ่งของตัวเราแล้วถูกไหมคะฉันมั่นใจว่าฉันก็มีเสน่ห์ฉันก็มีดีนะทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง9เหรียญฉันอยู่ได้ด้วยตนเอง เขาคนนั้นไม่ได้มาดูแลฉันงานฉันก็ทำเองเขาไม่ได้มาช่วยเหลือหรือ support อะไรฉันเลย สิ่งที่ฉันมีที่ดีอยู่ทุกวันนี้เพราะฉันมีของฉันอยู่เองแล้วไม่ใช่คนคนนั้นที่เข้ามาจะคุยหรืออะไรเงี้ยเพื่อมา support ฉันไม่ใช่ no และเขาก็ยิ่งทำในสิ่งไม่ดีอะไรบางอย่างไม่เห็นคุณค่าฉันกดฉันให้ดูด้อยลงอะนะคะจากความเป็นจริงเข้าใจไหมคะให้เราเหมือนรู้สึกว่าเราต้องไปวิ่งตามเขาว่าเพื่ออะไรอะเหมือนไปกราบการให้เขามารักอะชาวธาตุลมคุณกำลังรู้สึกหรือคิดตรงนี้ฉันไม่ทำสิ่งนั้นหรอกไม่กลับไปคุณจะเริ่มต้นใหม่นะหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะเนี่ย คุณบอกว่า ฉันจะไม่เอาคนที่แบบว่าไม่ให้เกียรติฉันโกหกหลอกลวงทิกกี้นะเจ็ดดาบนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ทรยศหักหลังความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยไม่แสดงออกความรู้สึกหรือลับๆล่อๆหรือแบบว่ามีคนของตัวเองแล้วหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะแบบไม่ให้ความชัดเจนเกลียดทิกกี้หลอกลวงไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะคะเนี่ยคุณไม่เอาคุณบอกว่าไม่ชอบนะคะเนี่ยในสไตล์แบบว่าคุณบอกว่าฉันจะรอได้นานแค่ไหนฉันก็จะรอคนที่รักฉันจริงๆ บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยกำลังจะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอความรักที่เป็นแบบคนที่จะได้มาแต่งงานจริงๆเนี่ยอันนี้มีการขอพรนะคะคุณบอกว่านานแค่ไหนฉันก็จะรอความรักนั้นคนที่จะเห็นคุณค่าในตัวตนของฉันคนที่จะมาแต่งงานแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่มุ่งมั่นคอมมิตเมนต์พาฉันไปในอนาคตเนี่ยสิ่งที่คุณคิดในใจตอนนี้นะคะชาวธาตุลม คือแบบเป็นการตัดใจที่แบบว่าตัดใจแบบอันนี้เลยนะแบบหักด้ามพร้าวด้วยเข่าแบบสุดๆเลยอะจริงๆค่ะอันนี้หมอบอกเลยนะแบบฉันไม่เอาจริงอะ <laughs> แบบของจริงเลยนะคะนะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลม ราศีตุล ราศีกุม ราศีมิถุนนะคะ หมอเปิดไพ่ทางด้านหลัง เพราะว่าบางทีมันเป็นไพ่โป๊อย่างเงี้ย แล้วก็เวลานั้นโหลดคลิปเสร็จแล้ว พลังงานที่การสื่อสารที่คุณจะได้รับข่าวสารเนี่ยนะคะ เราก็ต้องลบคลิปทิ้ง มันก็จะเสียเวลานะ เสียพลังงานหมอแจนนะคะ โอเคนะ ชาวธาตุลม ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ว่าโอเค ฉันไม่เอาคนเก่าแล้วหมอแจน ฉันเปิดโอกาสคนใหม่นะคะ ฉันชัดเจนกับตัวเองและฉันจะเอาสิ่งที่ดีที่มีความสุขเรา move on นะคะ หรือใครบางคนก็อาจจะเดินทางก็ได้นะคะ ก็ถ้าตรงพลังงานก็คอมเมนต์บอกหมอแจนด้วย เอาละค่ะนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ